मो तान् सा भगवतो सम्पोन्ता स मो तन् स ตานามตานสามกวาโตอารามะโตอสัมมาสัมพุทธสสะกายวาจจินตามวันทา ข้าเทียมบารีเสียสุนทูเวศุนเทียเทวาปูเชเมโทุตียมปีกายาวาจาจิตตังมังวันทานาข้าเทียมบดรีเสียสุนทูเวสุนเทียเทวาปู เชเมีตาติยเปียกตายาวาจาจิตตังอังวันธานาข่าเทมบดเดเสุทโทววเวศุทธยมเทวาปูเชืมีมีตาจามาลาป,เปวเียฺยฺว ข้าคันธาบริตังกายามวาจาเจียนตามอหังวันทานางพยานาชินีเสียปฐมมาเวสุทธยเทววิพเชมีทัวติยเปีย กายวาจาจิตตังวันทานาพยนาคิเนียเสียปฐมมาวิสุทธิเทวีวปัวเชมีอาติยามเปียมกายวาจาจิตตัง หังวันทา,า,านางพญานาคินีเสียปตมมาวิสุด